อ้าวว่าไงเจ๊
ช่างดูโทรศัพท์ให้หน่อยดิ ชาร์จแบตไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ไม่เต็มร้อยสักที ไม่รู้เป็นไรเนี่ย
เอาสายชาร์จมาเปล่า
เอามาครับ
อ้าวพาลูกมาด้วยเลยกินข้าวกินปลายังลูก
ไม่กินหรอกปลาน่ะ
อ้าวทำไมลูกกินปลาอะไรฉลาดนะ
แล้วทำไมปลาถึงกินเบ็ดล่ะ ถ้าปลาฉลาดคงไม่โลนหรอกขึ้นมาบนจานข้าวหรอก
เออลูกฉลาดด้วยว่ะ
พอทำอะไรลูกก็ทำตามไปหมด
อ่ะเครื่องแม่เป็นไรเจ๊สายชาร์จมันพังไงใช่มันชาร์จไม่เต็มร้อยถ้าชาร์จไม่เต็มร้อยเอามาเปลี่ยนได้นะ
โอเคไว้เจอกัน ไปลูก
อ้าวมาเวลลืมอะไรไว้หรือเปล่า
บ้าครับจะมาเปลี่ยนสายชาร์จ
ไหนเอามาให้พี่ดูหน่อยดิ
ดูให้หน่อย ลูกบอกชาร์จไม่เข้า เพิ่งให้ไปเมื่อกี้เอง
อ้าวก็เข้าปกตินี่ไหนพี่ขอดูโทรศัพท์มาเวลหน่อยดิ อ้าวคืออะไรลูก
เห็นช้างบอกชาร์จได้เต็มร้อยแต่ว่ามันอยู่ยี่สิบมันเลยไม่ขยับ
<laughs> จะเสียแบงค์ยี่สิบไปเป็นแบงค์ร้อย
โธ่ลูก ทำไมไม่ขอป๊าป๊าดีๆล่ะครับ
ไม่เป็นไรครับลูกเก่งใจ
แล้วลูกจะเอาเงินหนึ่งร้อยไปทำอะไร
อยากกินเค้กออนไลน์เบเกอรี่อ่ะ
อ๋อ ร้านนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วครับ ร้านเค้กออนไลน์เบเกอรี่มีขนมให้เลือกหลากหลายชนิด มีทั้งขนมเค้กโดนัทครัวซอง และอื่นๆอีกเพียบกว่าร้อยชนิด และที่ต้องรีบหยิบเลยก็คือชั้นนี้นี่แหละ เพราะว่าขายดีมาก เผลอแป๊บเดียวจะหมดแล้ว บอกเลย รสชาติแต่ละชิ้นแต่ละอันนี่นะ อร่อยสุดๆ ต้องมาลองเอง ร้านนี้ใช่ไหมครับลูก
ใช่แล้วครับร้านนี้แหละ
รสชาติเค้กออนไลน์เบเกอรี่เป็นยังไงครับ
อร่อย
อร่อยขนาดไหนครับ
อร่อยเยอะ
เยอะขนาดไหนครับ
เยอะสุด
อร่อยเยอะสุดขนาดไหนครับ
เยอะสุด
น่าจะสุดแล้วอันเนี้ย ใครชอบแบบไหนเล็งไว้เลย ตอนนี้ตาลายไปหมดแล้ว เลือกไม่ถูก ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเองนะ ตอนนี้มาอยู่ที่งานเทศกาลอาหารและบอลลูนณที่ว่าการอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี งานเริ่มวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ใครมาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านเค้กออนไลน์เบเกอรี่ด้วยนะ ชี้เป้าไว้ให้แล้วนะก่อนงานจบรู้แล้วก็ไป